ผู้ว่าราชการจังหวัดตากต้อนรับคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเดินทางศึกษาดูงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่ 3 เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดตากวางแผนล่อซื้อจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดได้ของกลางยาบ้า 200 เม็ดผู้ต้องหาหลบหนีการจับกุมจนเสียชีวิตมีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ 3 ราย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่ 3 ค่ะ นายวสุธรบุญมากประธานคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการด้านการติดตามนโยบายของนายกเทศมนตรีครั้งที่ 3 ณ ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลผู้อำนวยการกองการศึกษาผู้อำนวยการกองช่างและผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงโดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบในเรื่องการรับรองวาระการประชุมครั้งที่ผ่านมาเรื่องการดูงานโครงการอาคารเรียน 4/12 โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วโครงการปรับปรุงสนามกีฬานานาชาติโครงการปรับปรุงอุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมทีปังกรรัศมีโชติโครงการก่อสร้างอาคารสุขาโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติหลังการประชุมหารือเสร็จสิ้นคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลพร้อมด้วยผู้อำนวยการกองการศึกษาผู้อำนวยการกองช่างและผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ตรวจงานโครงการที่ได้รับมอบหมาย คณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางมาศึกษาดูงานเทศบาลนครแม่สอดเรื่องการจัดทำระบบไฟเบอร์ออปติกค่ะ ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์นายกเทศมนตรี มอบหมายให้นายบรรเจิดลาวัลย์รัตนากุล รองนายกเทศมนตรี รองปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่ฝ่ายกองวิชาการและแผนงาน เทศบาลนครแม่สอด และนายสยามจันทราทิต บริษัทเอกชนผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไฟเบอร์ออปติก ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลทองผาภูมิ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นำโดยนายวีระแก้วมณี รองนายกเทศมนตรีพร้อมคณะ เดินทางศึกษาดูงานด้านการจัดทำโครงการไฟเบอร์ออปติก สายใยแก้วนำแสง ระบบ CCTV กล้องวงจรปิดภายในเขตเทศบาล ระบบเคเบิลทีวี 50 ช่องรายการของเทศบาลนครแม่สอดที่ให้บริการแก่ประชาชน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายรายเดือน และระบบการทำช่องรายการเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด นำโดยนายสิริพันธ์นันทสิริ บรรณาธิการข่าว เป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำข่าวภายในช่องรายการ ซึ่งเป็นช่องรายการ 24 ชั่วโมง และการถ่ายทอดข่าว 5 ช่วงเวลา ระบบการทำงานภายในห้องบันทึกรายการ ซึ่งเป็นการศึกษาดูงานครั้งนี้ เพื่อพัฒนาระบบเทคโนโลยีการสื่อสารให้ทันสมัย และพัฒนาศักยภาพบุคลากรผู้รับผิดชอบ ให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพื่อนำประสบการณ์ที่ได้รับกลับไปพัฒนาท้องถิ่นต่อไป ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุชุมชนสักทองค่ะ ทีมสหสาขาวิชาชีพโรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยบริการสาธารณสุขเคลื่อนที่ บริการตรวจคัดกรองสุขภาพของผู้สูงอายุในชุมชนที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ภายในชุมชนสักทองเทศบาลนครแม่สอด โดยให้บริการตรวจสุขภาพและให้คำปรึกษา โดยกิจกรรมการตรวจคัดกรองและประเมินสุขภาพครั้งนี้ประกอบด้วย การตรวจสุขภาพ การตรวจวัดสายตา การตรวจภาวะข้อเสื่อม และการประเมินการทำกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุ และสำหรับการปฏิบัติตนของผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี คืนวันก่อนเข้ารับการตรวจสุขภาพ จะต้องงดอาหารเครื่องดื่มทุกชนิด หลังเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป และเข้ารับการเจาะเลือดในเวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาของวันที่โรงพยาบาลออกหน่วยให้บริการ จังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการประจำจังหวัดตากครั้งที่ 2/2558 ค่ะ ที่ห้องประชุมศรีสักทองมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พลตรีการุณขุนสูงเนิน ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกตาก และนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดตาก คณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดตากครั้งที่ 2/2558 2558 โดยมีระเบียบวาระการประชุมว่าด้วยเรื่องการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ ประกอบด้วยนายจงจิตเต็งยะ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ 4 นายสุทัศน์บุตรสุวรรณ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอแม่สอด นายมนตรีศรีสมบัติ ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 16 จังหวัดตาก และพันตำรวจโทต่อลาภตินมาศ สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดตาก และการแจ้งเปลี่ยนชื่อหน่วยงานจากสำนักงานทางหลวงตาก เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสำนักงานทางหลวงที่ 4 ต่อด้วยเรื่องเพื่อทราบและเร่งดำเนินการ เบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือน การเร่งรัดประสานงานการรักษาความสงบเรียบร้อย การประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ การดำเนินโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ในเดือนมีนาคม 2558 ที่จะจัดขึ้นณโรงเรียน นานวิเศษ หมู่ที่ 5 ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ในวันพุธที่ 18 มีนาคม 2558 และการประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปราม การตัดไม้ทำลายป่า โดยเน้นย้ำให้เฝ้าระวังป่า ซึ่งที่ประชุมได้มีการพิจารณาหารือ ในประเด็นการป้องกันและดับไฟป่าที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงนี้ เนื่องจากเป็นหน้าแล้งอากาศแห้ง และเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่จุดไฟเผาป่า วัชพืช เศษวัสดุเหลือใช้ เพื่อเตรียมการเพาะปลูก โดยไม่ระมัดระวัง และไม่สามารถควบคุมไฟได้ ซึ่งจังหวัดตากได้มีประกาศห้ามเผาเด็ดขาด ระยะเวลา 60 วัน ระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2558 ถึงวันที่ 13 เมษายน 2558 เพื่อช่วยลดการเกิดไฟป่าและหมอกควัน สำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนจุดไฟเผาป่าเผาในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ มีความผิดตามกฎหมายพระราชบัญญัติป่าไม้และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่า ในเบื้องต้นขอให้ทุกหน่วยงานได้บูรณาการและประสานงานกัน โดยมีการจัดตั้งกลุ่มแอปพลิเคชัน LINE ที่ใช้ประสานงานในเบื้องต้น และการติดต่อข้อมูลประสานงานของทุกหน่วยงานแล้ว เมื่อเกิดเหตุไฟป่าขึ้นในพื้นที่ใด ทุกหน่วยงานที่อยู่ใกล้ที่สุดต้องเข้าดำเนินการดับไฟ และแจ้งหน่วยงานอื่นเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอำเภอในพื้นที่ ซึ่งในทุกอำเภอจะมีศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ และข้อมูลฮอตสปอตประจำวัน การรายงานให้ทราบ และเฝ้าระวังทุกวัน เพื่อให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันป้องกันแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ประชาชนในพื้นที่ก็เป็นกำลังสำคัญในการร่วมมืออีกด้วย จึงขอแจ้งย้ำประชาชนทราบว่า หากพบเห็นไฟป่าหรือไฟไหม้ในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ ขอให้ช่วยกันดับไฟ และแจ้งหน่วยงานควบคุมไฟป่าหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สายด่วน 1784 และ 1362 หรือที่ว่าการอำเภอทุกแห่งที่ใกล้พื้นที่เกิดเหตุ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนที่เดินทางมาศึกษาดูงานเรื่องเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 4 อาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษไทยพม่า นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายปรีชาใจเพชร นายอำเภอแม่สอด และดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ให้การต้อนรับคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน นำโดยนางสุทธิลักษณ์เอื้อจิตถาวร ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือน สำนักงานกพ.และนายจุฑาธวัฒน์อินทรสุขศรีที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิอดีตปลัดกระทรวงแรงงานพร้อมคณะเดินทางมาศึกษาดูงานการบริหารจัดการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้กล่าวต้อนรับพร้อมเสนอรายละเอียดของข้อมูลการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากให้แก่คณะศึกษาดูงานได้รับทราบโดยมองว่าในอนาคตเศรษฐกิจการค้าโลกได้เปลี่ยนไปแล้วทุกภูมิภาคของโลกจะเชื่อมโยงกันทางเศรษฐกิจแบบไร้พรมแดนซึ่งพึ่งพากันทางด้านทรัพยากรการเคลื่อนย้ายแรงงานแหล่งวัตถุดิบการผลิตอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกโดยประเทศไทยควรเร่งเตรียมตัวให้พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การพัฒนาเขตเศรษฐกิจในพื้นที่แม่สอดครั้งนี้เป็นรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ที่มีลักษณะพิเศษนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดเผยว่าสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากจะเปิดศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service เพื่อบริการด้านการค้าการลงทุนและข้อมูลทุกด้านโดยมีคณะทำงานประจำประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตากเจ้าหน้าที่สำนักงานเทศบาลนครแม่สอดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องศูนย์บริการด้านแรงงานสาธารณสุขและฝ่ายความมั่นคงในส่วนของศูนย์สถาปนาความสัมพันธ์และความร่วมมือเมืองเศรษฐกิจคู่แฝด Sister City แม่สอดเมียวดีใช้เป็นศูนย์ประสานงานไทยพม่าโดยมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ Sister City ประกอบด้วยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากสำนักงานการค้าต่างประเทศเขต 7 สำนักงานประสานงานชายแดนไทยพม่าโดยมีหน่วยงานสนับสนุนส่วนกลางเช่นเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อผลักดันให้เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากเดินหน้าไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อำเภอแม่สอดจัดการประชุมขับเคลื่อนโครงการความปลอดภัยในการทำงานของผู้ใช้แรงงานตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่ห้องประชุมวงธนาสารสินชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนตามโครงการความปลอดภัยในการทำงาน โครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 1/2558 โดยมีหน่วยงานและสถานประกอบการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ตามที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน ในการเสด็จพระราชดำเนินเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2557 ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และปลัดกระทรวงแรงงานว่าการสร้างความปลอดภัยในสถานประกอบการเพื่อผู้ใช้แรงงานจะไม่ต้องบาดเจ็บทุพพลภาพเพื่อสนองพระราชดำรัสและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน กระทรวงแรงงานซึ่งมีภารกิจด้านความปลอดภัยในการทำงาน ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและโรคจากการทำงาน จึงได้จัดให้มีโครงการสถานประกอบการปลอดภัยเฉลิมพระเกียรติเพื่อการขับเคลื่อนการสร้างความปลอดภัยในสถานประกอบการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ สาธารณสุขจังหวัดตากจัดการประชุมจัดทำแผนยุทธศาสตร์การดำเนินงานด้านสาธารณสุขรองรับการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมอีโคอินอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สาธารณสุขจังหวัดตาก โดยดร.นายแพทย์ปองพล วรปราณี นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน จัดการประชุมจัดทำแผนยุทธศาสตร์การดำเนินงานสาธารณสุขรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยมีผู้บริหารเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากจำนวนกว่า 85 คนเข้าร่วมประชุมตามประกาศคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โดยกำหนดให้ท้องที่ 14 ตำบล 3 อำเภอ ได้แก่ตำบลท่าสายลวด ตำบลพระธาตุผาแดง ตำบลแม่กาสา ตำบลแม่กุ ตำบลแม่ตาว ตำบลแม่ปะ ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด ตำบลช่องแคบ ตำบลวาเล่ ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ ตำบลคะเนจื้อ ตำบลแม่จเรา ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ทางนี้เพื่อเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุข รองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากจึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานขึ้น จัดให้มีการประชุมเพื่อจัดทำแผนยุทธศาสตร์ แผนดำเนินงานด้านสาธารณสุข รองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและประชาคมอาเซียน วางแผนยุทธศาสตร์เพื่อนำองค์กรไปสู่ภาพลักษณ์ใหม่ เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ประเด็นยุทธศาสตร์ที่กำหนดขึ้นจะเป็นปัจจัยชี้นำอนาคตในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขโดยมีเนื้อหาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาโครงสร้างระบบบริการการพัฒนาขีดความสามารถยกระดับในการให้บริการรักษาพยาบาลของเจ้าหน้าที่ทุกระดับการสร้างหลักประกันสุขภาพให้กับกลุ่มต่างด้าวและต่างชาติทุกคนจัดระเบียบการลดหย่อนผ่อนปรนการจัดจ้างบุคลากรต่างด้าวการจัดเตรียมรับกรณีภัยพิบัติเช่นรถบรรทุกสารเคมีคว่ำอุบัติเหตุหมู่โรคติดต่ออุบัติใหม่รุนแรงงานอนามัยสิ่งแวดล้อมและการดูแลผลิตภัณฑ์สุขภาพไทยพม่าร่วมประชุมหารือการแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาค่ะ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2558 นายอูเมียวอ่อง อธิบดีกรมแรงงานสวัสดิการแรงงานพม่า จากประเทศเมียนมา พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมชายเดชแพร ผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองตาก ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องด้านแรงงานสัญชาติเมียนมา ในพื้นที่จังหวัดตาก และนายโมโจ หัวหน้าแรงงานเมียนมาอำเภอแม่สอด องค์กรพัฒนาเอกชนในพื้นที่ รวมทั้งผู้แทนบริษัททำหนังสือพิสูจน์สัญชาติให้กับแรงงานเมียนมาในพื้นที่ชายแดนเข้าร่วมประชุมรับฟังปัญหาเกี่ยวข้องกับแรงงานในประเทศเมียนมา โดยนายโมโจได้ยื่นหนังสือถึงนายอูเมียวอองเพื่อขอความช่วยเหลือปัญหาด้านแรงงานเมียนมาที่ทำงานไม่ตรงกับอาชีพจนถูกเจ้าหน้าที่ไทยจับกุมที่ผ่านมามีจำนวน 239 คน ถูกศาลพิพากษาคดีปรับจำนวนเงินมากมายหลายพันบาท นอกจากนี้ยังเกิดปัญหาค่าธรรมเนียมที่แพงทำให้แรงงานเมียนมาไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้ โดยส่วนมากต้องพึ่งนายจ้าง ซึ่งทางนายอูเมียวอ่องได้รับหนังสือไว้ และกล่าวว่าการเดินทางมาครั้งนี้ เนื่องจากไทยกับเมียนมาได้จัดทำ MOU ร่วมเรื่องการใช้แรงงานสัญชาติพม่าขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2009 และมีแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งการพบปะกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองไทยครั้งนี้ ต้องการหารือใน2ประเด็น คือแรงงานที่ครบวาระ 4 ปี ทางการไทยจะดำเนินการต่ออย่างไร และคณะกรรมการรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ได้ให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าในพื้นที่ประเทศไทยทำบัตรผ่อนปรนในการอนุญาตทำงานขึ้นมาโดยจะครบกำหนดในวันที่ 31 มีนาคม 2558 นี้ ทางการไทยจะดำเนินการต่ออย่างไร ซึ่งการขึ้นทะเบียนทร38 มีแรงงานสัญชาติเมียนมาในพื้นที่ 77 จังหวัดของประเทศไทย จำนวน 645,567 ราย โดยทราบว่าหากพ้นกำหนดนี้แล้ว ทางการไทยจะจับกุมดำเนินคดีหากไม่ดำเนินการพิสูจน์สัญชาติและทำบัตรอนุญาตทำงาน โดยทางการเมียนมาต้องการหารือเพื่อร่วมแก้ไขปัญหา และพร้อมให้การรองรับในเรื่องการพิสูจน์สัญชาติของแรงงานเมียนมาที่ขึ้นทร38ไว้เท่านั้น ชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตากวางแผนล่อซื้อยาบ้าจากขบวนการค้ายาเสพติดได้ของกลางยาบ้า 200 เม็ดแต่คนร้ายหลบหนีจนเสียชีวิตและเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ 3 รายค่ะ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2558 ร้อยตำรวจโทสุทธิชัย ระพีสันติ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตากได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดให้ช่วยสกัดจับคนร้ายที่หลบหนีการจับกุมของตำรวจ คนร้ายใช้รถยนต์กระบะสีดำและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาะติดไปด้วย ขับหลบหนีไปตามถนนกิติขจร มุ่งหน้าไปทางด้านทิศใต้ของเมืองตาก จึงได้ระดมกำลังออกตรวจสกัดติดตามคนร้าย พบรถยนต์กระบะนิสสันสีดำหมายเลขทะเบียนบใบไม้มม้า559 กำแพงเพชร ที่คนร้ายใช้ขับหลบหนีชนกำแพงรั้วบ้านของชาวบ้าน ถนนสายริมน้ำท่าแคจึงเข้าทำการตรวจสอบพบศพนายวศินทร์แซ่ว่างอายุ 25 ปี อยู่บ้านเลขที่ 6/2 หมู่ที่ 6 อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก เสียชีวิตอยู่บริเวณข้างกระบะรถคันดังกล่าว ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกาะติดรถไปด้วยได้รับบาดเจ็บ 3 ราย ได้แก่ร้อยตำรวจโทสมศักดิ์สุทธิ รองสารวัตรสืบสวน อาการสาหัส 10 ตำรวจตรีนันยพลขุนพิลึก ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติด1นาย ทั้ง3คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรเมืองตาก ได้สืบทราบว่านายวศินทร์มีพฤติกรรมค้ายาบ้า จึงได้วางแผนล่อซื้อจำนวน 200 เม็ด แต่นายวศินทร์โยกโยมาหลายครั้ง จนครั้งนี้ยอมมาตามนัดและนัดหมายส่งยาบ้าให้ที่บริเวณตลาดสดเทศบาล 3 ถนนกิติขจร เมื่อถึงเวลานัดหมาย นายวศินทร์ได้เดินไปที่รถเพื่อนำยาบ้ามาขายให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อจับกุม นายวศินทร์เห็นท่าไม่ดี จึงได้ขับรถที่ติดเครื่องยนต์ไว้หลบหนีไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระโดดเกาะหน้ารถยนต์เพื่อขึ้นไปบนด้านหลังกระบะ โดยร้อยตำรวจโทสมศักดิ์ได้ทุบกระจกรถเพื่อให้นายวศินทร์หยุดรถ แต่นายวศินทร์ไม่ยอมยังคงขับรถวิ่งไปทางด้านทิศใต้ของตัวเมืองตากอย่างรวดเร็ว โดยได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาะติดบริเวณหน้ากระโปรงรถและท้ายกระบะอยู่ ท่ามกลางความแตกตื่นของประชาชนที่ต้องวิ่งหลบหนีกันจ้าละวัน และเมื่อขับไปถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางตัน นายวศินทร์เห็นจวนตัวจึงได้เบรกรถกระทันหัน ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนกำแพงบ้านอย่างจัง ก่อนที่รถจะหมุนไปชนกับเสาไฟฟ้าทำให้นายวศินทร์และเจ้าหน้าที่ตำรวจกระเด็นออกนอกรถไปคนละทิศละทาง จนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว อย่างไรก็ดีขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งขยายผลการจับกุมยาบ้ารายนี้ต่อไป หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ